อืม มันจะเป็นเหมือนจาม แล้วก็น้ำมูกใสๆ
อือฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะไหลตลอดเลย
ครับแล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ให้ให้ทานยาหรือทำยังไงครับ
ก็ให้ทานยาเพราะ พ่อเขาเป็น เขาเป็นอะไรที่ดูเกี่ยวกับยา
อ๋อคุณหมอเป็นเภสัช
อ่า
นะฮะเป็นเป็นเภสัชกรนะครับก็ให้ทานยานะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วหายไหมฮะ
มันก็ไม่หายนะคะ มันก็จะ ดีขึ้น
อือฮึ
แต่พอพออากาศเปลี่ยนเปลี่ยนหรือว่าอากาศแบบขมุกขมัวฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนอีก
เราก็ เราก็จะจามอะจามจามตลอดเลยอะ
อ่าฮะ พอพออากาศเปลี่ยนหมายถึงว่าอากาศร้อนก็เปลี่ยนก็เป็นอากาศเย็นก็เป็น
ส่วนมากจะจะเย็น
อ๋อจากร้อนไปเย็นจะเป็นเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ข้างนอกเข้าห้องแอร์
ค่ะ
ก็จะมีอาการ
ค่ะ แล้วนี้พอทำงานระหว่างทำงานช่วงพักเที่ยงค่ะพอเลิกไป
อือฮึ
ไปทานข้าวกลับมาเนี้ยตาแดงเป็นเลือดเลย
ฮะ
ความดันมันขึ้นแต่เราไม่รู้ไงคะ
อันนี้มีน้ำตาลด้วยสิ
ดันค่ะ คือถ้าความดันสูงเนี่ยที่ตานี่เส้นเลือดฝอยมันจะเล็กมากๆ หลอดเลือดฝอยมันแตกเพราะความดันมันสูงค่ะ
อ๋อมันแตก
ก็ตาก็จะแดงค่ะ
อือฮะ อ๋อก็ก็มีมีอาการตา
ตาเป็นเป็นเลือดเลยเพื่อนเขาก็ทักว่าไปโดนอะไรมาบอกเปล่านะเขาบอกไปดูกระจกที่เป็นแบบเลือดเหมือนไปโดนอะไรช้ำ
อ่าฮะ ครับ อืมอืมฮึ
ๆไปหาหมอตรวจ
ตรวจคราวนี้ยืนยันละว่าเป็นโรคความดัน
ค่ะเขาก็เขาก็ให้ยาความดันมาแล้วเขาก็ว่าให้เราพยายามลดอาหารลดน้ำหนักด้วย
ครับ กลุ่มอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะมาคล้ายๆกันไหมครับอาจารย์ไมเกรนปวดหัวเครียดความดัน
คือจริงๆเนี่ย สาเหตุใหญ่ที่สุดก็คือความเครียด แม้กระทั่งความดันเนี่ย ก็เกิดจากความเครียดได้
ครับ
สังเกตไหมว่าเราเล็กๆเนี่ยเด็กๆไม่มีความเครียดก็ไม่มีความดัน
อื
นะฮะพอโตขึ้นทำงานเริ่มเครียดสะสมมาเรื่อยๆนะฮะบางคนก็มาเจอความดันอายุสี่สิบ
ม ครับ
บางคนก็ห้าสิบ หกสิบ อันนี้ก็แล้วแต่แต่หกสิบนี่จริงๆก็ไม่ควรเครียดแล้วนะนะ
อ่าฮะ ครับ นั่นน่ะสิฮะเพราะฉะนั้นทำตัวให้ดูเหมือนเด็ก
แต่แต่ก็ แต่ก็ยังเครียดอยู่ไง ห่วงลูกห่วงหลาน
อ๋ออย่าไปห่วงเลยฮะ <laughs> ทำไมถึงเชื่อว่าบิมช่วยได้
ก็ มันมังคุดเนี่ยมันดีอยู่แล้วอะค่ะเราเชื่อในตัวมังคุดอยู่แล้วและยิ่งของอาจารย์มีตั้งหลายตัวมันต้องดีอยู่แล้ว
เอ่อทดลองมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้เป็นปีแล้วนะคะ
ผลแรกที่เห็นกับตัวเองความรู้สึกแรกเกี่ยวกับอาการที่คุณอรสาเป็นเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้หวัดเนี่ยไม่เป็นมาปีหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นหวัดมาปีหนึ่งแล้วนั่นก็แสดงว่าภูมิแพ้
เขา ใช่ดี
ดีขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะ
เขาไอเขาจามนี่สามารถอยู่ได้ละไม่ต้องไม่ต้องหนีละไม่ต้องกลัว
อยู่ได้ อ่าฮะ ครับ
แต่ก่อนถ้าเห็นคนไอเห็นจามเราต้องรีบหนีเลยเรากลัวเราติดเราติดง่ายมากๆอะค่ะ
อืม อืมอืมเป็นคนอ่อนไหวหน่อย
เดี๋ยวนี้ก็ <laughs>
ไม่อ่อนไหวต่อโรคนะฮะอ่อนไหวต่อโรค
ก็
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็ไมเกรนก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ทานยาไมเกรนแล้ว
ไม่ทานแล้ว
เพราะว่ามันมันมีผลพวงทำให้เราตัวบวมด้วยอะค่ะ
ครับครับ
ตัวนี้ก็เลยไม่ไม่ชอบทานด้วยอะก็ไม่อยากทานอยากหายอะ
อยากหายถ้างั้นผมเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่งครับว่าเอ่อสำหรับคนที่ต้องการท้าพิสูจน์กับบิมของเรา ผลอย่างเร็วที่สุดมันจะสักประมาณเท่าไหร่เอาเอาทั่วๆไปนะฮะอาจารย์แล้วก็อย่างช้าที่สุดเลยกว่าจะเห็นผล
เอา ทั่วไปนะครับสำหรับภูมิแพ้ก่อนนะครับผมว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างมากสุด
ครับ อย่างมากที่สุดนะครับ
หนึ่งสัปดาห์ที่จะเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ
หนึ่งสัปดาห์เนี้ย การันตีนะครับว่า
แต่แต่เร็วขึ้นก็คือวันรุ่งขึ้นเลย
วันนี้ทาน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เห็นผลเลยโอ้
ครับ อันนี้คือคือคนมาเล่าให้ฟังนะครับ
อ่าฮะ อ่าอันนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ทดลองมานะพิสูจน์มา
ซึ่งประสบการณ์เยอะแยะเลยครับนะนะ ทีนี้ในในความจริงตรงนั้นน่ะ เรามีอะไรพิสูจน์ไหมในเชิงวิทยาศาสตร์ การทดสอบข้างหลังสุดของเรานะครับได้มีการให้
ครับ
ผู้บริโภคใช้แคปซูล Operation bim สี่แคปซูลต่อวัน
ครับ
แล้วก็เจาะเลือดออกมาตรวจวันที่สิบห้า
ครับ
นะครับเราก็พบว่า ใน เลือดของคนกลุ่มนี้
อืม
มีการสร้าง ที เอช วัน เพิ่มขึ้นนะจากการที่เราวัด เมื่อกี้มีคนถามว่ามีข้อมูลอย่างไรที่จะยืนยันตรงนั้น
ครับ
ขอถือโอกาสนี้เล่าให้ฟังในคนอยู่ข้างหลังเพราะนี่สงสัยจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็คือมีอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเพิ่มขึ้น
ครับครับ
ประมาณสามเท่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือตัวที่ เขาใช้รักษามะเร็งนะฮะแต่ในตัวของคนกลุ่มนี้มีเพิ่มขึ้นสามเท่านะครับ
ครับ อืม
ก็หมายความว่าความสามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมเพิ่มขึ้นสามเท่า
ครับ
และนอกจากนั้นมี ที เอ็น เอฟ อัลฟา เพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าเช่นกัน
ครับ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา เนี่ยเป็นตัวที่ไปสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
เซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตาย เป็นคำสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตาย
อืม ครับ
นะนี่ก็คือพบเพิ่มขึ้นนะฮะในกลุ่มผู้บริโภคตรงนี้
อะไร
ซึ่ง immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ